อิหยัง
เข้าห้องน้ำ
สวัสดีจ้าพี่น้อง มาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้านี้วันพระพี่น้อง แม่ก็จะไปวัดกับตา นี่เฮาก็เฮ็ด มันเฮ็ดกับข้าวบ่ทันเนาะ เฮาก็ได้ไปซื้อกับข้าวซื้อของหวาน แม่ลาวสิไปวัด ข้าวของหวาน
บ่แม่นของตลาด เพิ่นเฮ็ดขาย
เพิ่นเฮ็ดเองเด้พี่น้อง เพิ่นเฮ็ดขายเอง บ่แม่นกับข้าวที่เพิ่นรับมาเด้
เฮ็ด มันก็
แม่น มันดอกดาวเรือง น้องบีว่าจะขายของเป็นลักษณะบ่ดีปานใดพี่น้อง ฝน
ทั้งวันศีลทั้งฝน
แล้วก็มันวันพระ แล้วก็คนออกไปพุ้นหมด จักสิเป็นแนวใดบุมื้อนี้ ขายได้กะลองเบิ่ง ขายบ่ได้กะเก็บเนาะ
ขายได้อยู่
มันฝนมื้อคืนนี่กะมามื้อเช้านี่อีกพี่น้องเอ้ย ฝนมา เช็คในพยากรณ์บ่ขึ้น น้องบีเช็คเบิ่งแล้วมันบ่ขึ้น ก็เลยว่าสิเฮ็ดไส้กรอกว่าซั่น แม่ก็เตรียมของไปวัด กลับมาแล้วก็สิไปเก็บเห็ดว่าซั่น
ยายกูก็กินไป
คันแม่นน้องบีไปขายก็สิเอาไปนั่งเล่นนำอยู่พุ้น มันบ่ได้ขายก็สิอยู่นี่ เบิ่งบรรยากาศฝนพี่น้อง
แม่ก็อื่นมาขาย เพราะว่ามันฝนฮอด 9 ฮอด 10
แม่น ฝนหลาย อันนี้ดอกดาวเรืองอยู่หน้าบ้านเฮาเด้อนี่ ดอกดาวเรืองปลูกเอง คนก็เที่ยวมาขอ มาขอฮอดต้น มาขอฮอดดอก มื้อหนึ่งก็มาเด็ดเอาต้นไปเลย
ดอกไม้ก็ได้แพงบ่เป็น
มันดอกไม้เขาเจ้าไปบูชาแหมพี่น้อง เฮาปลูกไว้ เฮาก็ตั้งใจเอาไปวัดอยู่แล้วเนาะ ก็เอาให้เพิ่นไป ขอต้นไปปลูกจักต้นแหน่ สิไว้ไปบูชา เขาเจ้าว่า มันแพร่ เขาเจ้าเห็นมันเกิดดอกมันหลาย เขาเจ้ามากายทางมาก็ขอไปวัดจั่งซี้นะ แต่ว่าคันถ้าเขาเจ้าขายก็ดอก 5 บาท อันนี้เขาเจ้าไปวัด เฮาสิไปขายจั่งใดเนาะพี่น้อง เฮ็ดบุญ ทำบุญนะ เรียบร้อยแล้วแม่นบ่นี่ ไปเอาบุญนำกันพี่น้อง ไปวัด นี่นะ ไปวัด ไปวัด บรรยากาศ บรรยากาศ มันบ่มีแดด จื้นหมด แม่น มันนั่น มื้อเช้าก็ฝน มื้อคืนก็ตก ก็เลยเป็นบ่มั่นใจปานใด สิขายได้หรือบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ มันอยู่ระหว่างก้ำกึ่ง จื้นหมด จัก มันฝนแนวนี้จักสิเป็นจั่งใด สิได้ออกบ่บุ เทิงฝน เทิงวันพระ เทิงคนไปวัดหมด เทิงไปเก็บเห็ด
คนก็ไปเก็บเห็ด
เขาเจ้าชวนกันเต็ม ย้านมันเงียบพร้อม ย้านมันขายบ่ได้ คันบ่คือเฮาก็เบิ่งมื้ออื่น
ของก็เตรียมมาไว้หมดแล้ว
ของหยังก็เตรียมหมดแล้ว รอเบิ่งซะก่อน แม่น
เป็นหยังลมทั้งฝน
ลมมามื้อคืนนี่ มื้อเช้าก็นึกว่าแม่นสิเซา ก็กลับมาตกคือเก่ามื้อเช้า
มื้อลมบ่โดน จากมาวันนี้
แม่ลาวก็เตรียมสิไปวัดพี่น้อง ผ้ายายสมลาวว่าผ้าอยู่หน้าร้านลาวปลิวเลย แสดงว่าลมแฮงเติบว่าซั่น บ่แฮงจั่งใดมันมาเป็นหัวเด้หั่นดอก ลาวเพิ่งมา ฝนมันตก ลาวก็เลยเพิ่งมาแต่ตลาด ลองบีไปนี่ มาสวยๆ น้องพิมพ์น้องมายก็จะไปโรงเรียน น้องบีก็สิแต่งตัวให้ไปโรงเรียน ไปส่งแล้วแฮ่งสิได้ซื้อข้าวมาให้ยายกับพ่อ มื้อนี้ตาบ่ได้ออกมาเด้อพี่น้อง ตาลาวนอนวัด เพิ่นจำศีล แม่น จำศีลอยู่วัด ทุกวันพระ ลาวแต่งตัวแล้วเรียบร้อย อีหยัง โอ้ เป็นหยัง
แม่อย่าลืมซื้อให้แม่กางเกง
โอ้ มันใส่บ่ได้บ่
เออ เออ ใส่ไป
มันบ่แม่นมันใหญ่มันยานลูก เขาบ่ได้เอิ้นขามันใหญ่ ส่งเพิ่นบอกแม่ใหญ่เพิ่นซื้อให้ใหม่ ส่งวอร์มไปโรงเรียน ขามันยืด เพิ่นเลยว่าขามันใหญ่ บรรยากาศก็มืดๆ สังเกตแต่ใบไม้นี่ พ่อใหญ่ลาวไปจำศีลนอนค้างคืน ก็จะเป็นมื้ออื่น ลาวจั่งสิได้ออกมา มื้ออื่นเช้า ก็จะเป็นน้องบีอยู่นำยายซะก่อน เด็กน้อยก็ไปโรงเรียน แล้วก็เขาเจ้าก็จะไปอีกวัดอีกบ้านหนึ่งบัดนี้ ก็เลยเป็นย้านมันเงียบอยู่ จักสิจั่งใด จื้นหมดฝน บรรยากาศก็สิประมาณนี้ล่ะ ยามมื้อเช้า ฮะ เพิ่นสิกินบ่ เพิ่นสิยกเศียรพระบ่ แม่เพิ่นสิยกเศียรพระว่าซั่นตาว่า เพิ่นสิยกเศียรพระอยู่ในวัด
พระอิหยัง
พระที่เพิ่นหล่อพระพุทธรูปใหญ่นี่
เป็นหยัง
เพิ่นสิยกเศียรพระ
สร้างเพิ่นเนาะ
ก็สิเที่ยมีโรงทานคือเก่า
เฮ็ดบ่ได้ดอกยกเพิ่นก็บ่นั่นปานใดดอก มันบ่แม่นอันนี้เพิ่นยกขึ้นเพิ่นก็
เจ้า
ตอนซื่อ
แม่ออกเพิ่นมาเพิ่นก็ต้องหากับข้าวมาอยู่แล้วเนาะ
เจ้ามาเพลมาหยังคือเก่า เขาเจ้าก็มีโรงทานมาคือเก่า มันเฮ็ดยากซุมื้อ
อวสานคือเก่าพี่น้อง
มันบ่ได้นั่นดอกเพราะว่าเรามันบ่มีผู้ใดเหมาโรงทานเฮ็ดนำเพิ่นบ่ได้
อวสานไส้กรอกดอก แม่น ก็เลยสิบ่ได้ออก เพราะว่าตาว่าเพิ่นมี ยกเศียรพระเขาเจ้าหล่อพระพุทธรูปตั้งแต่มื้อนั้นแหม
ยกเพิ่นก็ยกคราวเดียว
มันสูงแม่ก็เฮ็ดบ่ได้
วันศุกร์ก็สิบ่ได้เฮ็ด บ่เป็นหยัง
เป็นหยังวันแม่
วันแม่ ต้องได้ไปโรงเรียน เพราะว่าน้องพิมเพิ่นเต้นพี่น้อง เต้นกิจกรรมวันแม่อีก ให้แม่จ๋าไป
บ่
เอา
แม่ไป
ไป
แม่
ก็ได้
ได้สองคน
จ๋าไป ไปได้สองคน
ไปเด้ออยากอายเพิ่น
<laughs>
โอ้ยมันบังคับว่าข้อเขาได้
ไปไปไปเข้าไป
บ่ <laughs>
ทุนก็บ่ได้นำเพิ่นก็อยากอายเพิ่น
ทุนก็บ่ได้ก็บ่ไปแล้ว <laughs> แม่นบ่
ไม่ได้เกียรติบัตรเด้
อายเพิ่นเนาะ โอ้อีหล่าได้เกียรติบัตร ได้เกียรติบัตรหยัง
ทำได้ไม่หมด
คัดลายมือ
พู้นน่ะคัดลายมือได้ปานนั้นก็บ่ให้เล็กน้อยเนาะโรงเรียนดีก็บ่ให้
แม่นอยู่บ่แม่เช็กเบิ่งคือบ่มีชื่อ ชื่อคัดลายมือ ฮะ
นี่เราของเรียนหรือเปล่า
โอ้เพิ่นลงแต่ห.1บ่ ปีกาย
ปีนี้ก็บ่ได้
ได้มาสามแผ่น ใบประกาศ <laughs> ปีกายอยู่ ป.3ได้ใบประกาศมาสามแผ่น
ป.4 ปีเดียวนี่
ขึ้น ป.4แล้วเด้ ลืมฮอดว่าหลานขึ้น ป.ใดบัดนี้
ไปไวไปไว
แป้งเสีย
แป้งใส่สิเสีย
<laughs> ไปก่อนพี่น้อง ก็เลยเป็นอวสานไส้กรอกน้องบีคือเก่ามื้อนี้ ตาว่าเพิ่นมีงานอยู่วัด วันพระพร้อมแล้วก็เพิ่นจะยกเศียรพระอยู่วัด เขาเจ้าก็สิมีงาน
พระพุทธรูปไง
แม่นที่เพิ่นหล่อน่ะ ที่ตอน
เพิ่นยกบ่โดนแต่เพิ่นอันนั้นก็เฮ็ดบ่โดน
เที่ยวนั้นน้องบี บ่ได้ ถ่ายให้เบิ่ง
เฮ็ดบ่โดน
มื้อนั้นเพิ่นมาปลุกเสกอิหยังนี่ล่ะ ตั้งแต่พู้นล่ะ น้องบีบ่ได้ถ่ายบัดนี้เพิ่นมาหล่อพระพุทธรูป เพิ่นก็เลยสิยกเศียรพระขึ้น เขาเจ้าสิมีงานในวัดเพิ่นก็สิเป็น
รอเป็นยังไงรอ
โรงทานหลาย เราก็เลยจะ งดพอดีพี่น้อง จั่งใดมันก็บ่ได้ เพราะว่าคนกินโรงทานอยู่แล้วเนาะ ก็พู้นล่ะ แล้วมันก็สิมีไปเรื่อยๆ เขาเจ้ากำลังสร้างพระพุทธรูป
ไปสิแล้ว
ใกล้สิแล้วแล้ว เดี๋ยวมื้อเพิ่น มื้อเพิ่นบวงสรวงพระพุทธรูป รูปหล่อที่เขาเจ้าหล่อแล้วแล้วพู้นน่ะ เดี๋ยวน้องบีสิพาไปเบิ่งดอกพี่น้อง หรือว่าคันถ้ามีโอกาสมื้อนี้คันบ่ฟ้าบ่ฝนก็สิไปถ่ายให้เบิ่งดอก อยู่ในวัดเขาเจ้าสร้างองค์บักใหญ่เลย เพราะว่ามื้อนั้นเพิ่นบวงสรวงสถานที่ จ้า แม่น นั่งในดอกบัวองค์ใหญ่
นั่งสมาธิ
ไปให้คนผ่านไปผ่านมากราบไหว้เนาะ ไปก่อนพี่น้อง ขอบพระคุณหลายๆ สำหรับคลิปนี้แล้วก็คลิปที่ผ่านมาเนาะ ล่ำลาไปก่อน กราบสวัสดีจ้า